สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม วันนี้มาตัดไม้ทำตอกสั่นหนูแล้วครับผม มาได้ไม้ตายพายไปแล้วสามลำ ได้สองลำนะครับ อีกลำหนึ่งหายไปแล้ว พี่ชายเอาไปใช้แล้วลำหนึ่ง อันนี้เราก็มาตัดลำนี่ โคตรแก่เลย โอ้โห ดำมาก ดูสีแล้วกัน นี่ สีครับ โอ้โห แก่มาก แดงมาก ดำมาก นู่น ลำเนี่ย ขึ้นไปนู่น เกือบตายพายนะนี่ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะ พอจะได้อยู่ เลือกเอาลำบ้องไหนที่สวยๆ ค่อยตัดเอา บ้องไหนที่ไม่สวยก็ปล่อยทิ้งเลย โอเค มีลำนี้ด้วยลำหนึ่งนี่ นี่ลำนี้ ลำนี้ นี่ โอเคครับผม ดูก่อนว่ามันจะมีอีกลำไหม ตัดก็เอาคมๆ ไปเลย ลงมาแล้วครับ ไม้ลำนี้ สวยอยู่พอสมควร ปลายกุดด้วย นี่นะ ปลายกุดปลายหัก ตามตำรา แก่ในระดับหนึ่ง แต่ช่วงปลายๆ ผมจะไม่เอานะ ผมจะเอาเฉพาะช่วงกลางๆ ท้ายก็เอาทิ้งนะครับ โอเคครับผม เอาแบบสวยๆ เลย มา ฟันดู แค่นี้ก็แก่พอสมควรแล้วมั้งครับนี่ แก่อยู่ แต่มันสั้นนะ น่าจะไม่ถึงประมาณ 30 38 37 โดยประมาณ ต้องลองดูตรงโคนๆ ครับ ว่ามันจะแก่แค่ไหน ลองตัดดู นี่ ตั้งแต่ตัดโคนข้อนี้ดู แก่ไหมครับ แค่นี้ก็แก่แล้วมั้งนี่ โอเค อันนี้ก็ทิ้ง นี่ โอ้ แก่มาก แก่มาก โคนสั้นมาก เดี๋ยวเอาแต่ช่วงนี้ไป โอเคครับ ได้มาแล้วครับ ช่วงท่อนปลายนะครับ จะได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบ้องนะครับ ลำนี้แก่อยู่ แก่มากในระดับหนึ่งเลย ดูผิว โอ้ อันนี้ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับนี่ ใหญ่ ยาว ช่วงกลางยาวมาก 2 คืบ 44 เซนนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ 44 สามปล้องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 35 เซนหรือ 36 ประมาณนี้นะ ทำตอกผิวข้างได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ปลายกุดนะ แต่อันนี้เป็นไผ่ธรรมดา ไม่ได้เป็นไผ่ตายพรายนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัดปล้องก่อน โอเคครับผม ได้แล้ว เอาไปเพิ่มเติมครับผม สีไม้ไผ่ท่อนปลายครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ โอ้ แดงนะครับนี่ ในกล้องมันอาจจะไม่แดงนะครับ แต่ตาจริงเราแดงนะครับ ส้มๆ เลยนะครับ แก่นะครับ นี่คือขูดเปลือกแล้ว แล้วก็ผ่าไว้ลักษณะนี้ครับ ตรง โอเค ทำตอกผิวข้างได้สบาย แจ๋วเลยครับผม จัดไปครับ